ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นอะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับติดลูกดกนะครับ เวลาออกดอกก็ติดผลง่ายนะครับ ช่วงนี้ปีนี้เขาออกดอกช้านิดหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังจับลูกเลยนะครับ เป็นสายพันธุ์บัคคาเนียนะครับ ใบอาจจะไม่สวยนะครับว่าใบเก๋ร่วงนะครับ กำลังจับลูกนะครับก็ใบ กำลังแทงออกมานะครับ ก็พาชมครับการจับลูกนะครับ บางคนก็ถามอยู่ในคลิปว่าทำยังไงอาจารย์นะครับทำให้อะโวคาโดดก ทางอีสานร้อนมาก กลางวันเกือบ40องศานะครับ ตอนเย็นนี้ประมาณ32องศานะครับวันนี้นะครับวันอังคารที่28มีนาคมนะครับ ผมก็ใช้โดโลไมต์นะครับวัดทางดินเราต้องวัดทางดินก่อน pH เท่าไหร่นะครับ ของผมนี้ประมาณ3หรือ4นะครับถ้าผมใส่8.4ทุกปีนะครับทำให้ดินมันเป็นกรดนะครับ ผมก็ใส่โดโลไมต์นะครับรอบทรงพุ่มประมาณ สัก2กิโลหรือ3กิโลนะครับผมกะเอานะครับ หรือไม่มีผมก็ใส่ดินภูเขาไฟนะครับที่ซื้อมาจากร้านนะครับ ที่ใช้กับงานเกษตรนะครับ หินภูเขาไฟนะครับเหมือนปูนซีเมนต์นะครับ ลองเลาะเชิญดูในเน็ตดูนะครับ แล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับเวลาดอกเขาก็ยังตูมอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกอะมิโนพวกนาโนนะครับ ทำฉีดแล้วมันบำรุงทุกส่วนนะครับ ก็ลองหาลองมาฉีดดูครับผมก็เอาอะไรกอแก้วนาโนนะครับลองฉีดดูนะครับ ทำให้ก้านดอกเขาแข็งแรงไม่ค่อยร่วงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีแมลงประกอบด้วยนะครับ ถ้าผมว่างผมก็เอาผูกันมาจิ้มดอกกำลังบานนะครับตอนสายๆนะครับแต่ว่าถ้าเยอะเราก็ต้องมี แมลงชันโรง นะครับ หรือฉีดนมเด็กผสมน้ำนะเพื่อให้กลิ่นหอมให้ล่อแมลงมาผสมนะครับ 2-3 ตัวนี้ในที่ผมใช้นะครับ ทำให้อะโวคาโดจับลูกนะครับ ส่วนต้นก็ ถ้าเป็นที่ ระยะแรกเนาะทรงพุ่มแล้วก็ผมใช้สูตรเสมอแล้วก็น้ำหมักให้ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักแล้วนะครับ ไม่ใช้อินทรีย์ใหม่นะครับกลัวรากเขาจะเน่านะครับ อะโวคาโดนี้ <coughs> เขาจะอ่อนแอต่อโรครากเน่ามากนะครับ กำลังจับลูกนะครับ บัคคาเนียนะครับ ถ้าเขาจับแล้วก็ไม่ค่อยร่วงนะครับบัคคาเนียนะครับ ต้นอยู่หน้าผมนี่ก็3 ปีเข้าปีที่4แล้วนะครับต้นเสียบยอดนะครับ ใบเขาเก๋ก็จะร่วงแล้วครับใบไม่ค่อยสวยนะครับ ก็จะแทง ใบใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะเขา <coughs> ช่วงนี้ก็จับลูกอยู่นะครับ แต่ท่านใดสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ทักมาคุยส่วนตัวได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0898411915 นะครับ บ้านสวนไร่ประณิตานะครับในเพจของไร่ประณิตานะครับ เบอร์โทรผมก็เป็น ID Line ด้วยนะครับ แอดมาคุยได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับต้นบัคคาเนียนะครับ ในสวนสายอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับอากาศร้อนนะครับนะแล้วก็ติดลูกดกด้วยนะครับ แต่รสความอร่อยอาจจะเป็นรองปีเตอร์สันนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาดกนะครับนะ แล้วก็ติดลูกง่ายด้วยนะครับนะ เป็นสายพันธุ์การค้านะครับ ก็ไม่ค่อยร่วงนะครับถ้า เราให้เขาอาหารเขาสมบูรณ์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝาก กดแชร์กดไลค์ด้วยครับนะครับไร่ประณิตานะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับครับสวัสดีครับ